สวัสดีครับพบกับผมกันแคสเตอร์และในวันนี้ผมจะมา cast เกมใหม่ค่ะ เราเข้าไปที่ตรงนี้ครับ กด แล้วก็กดสองครั้งหนึ่งสองกดตรงนี้ครับ โอเคครับ อันนี้เราต้องรอสักครู่นะครับ โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอเค เราจะกดตัว E เพื่อหาอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ วันนี้ผมจะมาสอนทำปืนใหญ่ อย่างแรกที่เราต้องใช้คือ คริสตัล แล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นบล็อกครึ่งหนึ่ง ปุ่มกดนะครับ ไม้ขีดไฟ
นี่
แล้วจากนั้นก็จะเป็นชนวนระเบิด แล้วก็ ที เอ็น ที นะครับ เราจะกดตัว E ครั้งเพื่อกดออก กดสองครั้งนะครับ กดคลิกปุ่มใหญ่สองครั้ง กด W เพื่อเดินหน้า ผมจะหาทำเลเหมาะๆแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมเจอแล้วครับ ผมจะระเบิดบ้านของ เอ็น พี ซี เล่นอย่างนี้ก่อนครับ ก่อนอื่นเราต้องสร้างทั้งหมดเก้าบล็อกนะครับ ครับ หนึ่งบล็อก กดไปดิคลิกซ้ายนะครับ หนึ่งบล็อก สอง สามสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า แล้วก็มาเป็นสิบ แล้วก็มาแถบนี้ แถบนี้ ต้องสร้างให้ครบเท่าเดิมนะครับ ขอย้ำนะครับว่าต้องครบเท่าเดิม เก้าบล็อกเท่ากันหมด ไม่งั้นปืนใหญ่จะระเบิดไม่เหลือซากเลยครับ อ่า โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ เพิ่มความสูงนะครับ เพื่อสำหรับวาง ที เอ็น ที จากนั้นเราจะมาวางครึ่งอันนะครับ พอวางเสร็จแล้ว กดตัวอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปเอาน้ำมานะครับ น้ำเสร็จแล้ว แล้วก็วางน้ำลงไป ปิ้ว พอวางลงไปเสร็จแล้ว เราจะเอาไม้ขีดไฟ มาไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่ง ต้องให้มันหันหน้าไปทางโน้นก่อนนะครับ สอง สาม สี่ ห้า วางไว้ห้าอันนะครับ กดโหมดให้ไปอันสุดท้ายหมดเลยนะครับ จากนั้นเราจะมาใช้ชนวน กดชนวนไปที่ตรงนี้ ตรงนี้ ข้างบนและข้างล่างครับ วางไปหมดเลยนะครับ แต่เว้นช่องสุดท้ายไว้นะครับ แล้วก็ กดวางปุ่มนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะกดวาง ที เอ็น ที ลงไว้ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็วางเรียงกันมาเลยครับ แต่ต้องเว้นช่องที่มีน้ำไว้นะครับ นี่ครับ เว้นช่องสุดท้ายเป็นน้ำไว้ เอาละครับ เราจะมาดูกันว่าระเบิด ที เอ็น ที ของเรานี่จะแรงแค่ไหน แล้วกดคลิกซ้ายที่ปุ่มนี้ครับ นี่ครับ ปุ่ม กดไปที่ปุ่ม เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยิงปุ้ง โอ้โห หายไปแล้วครับ มันแรงมาก ไหนเราจะไปดูดีกว่าครับ อ๋อ ระเบิดกลางอากาศนะครับ ไประเบิดกลางอากาศ ผลงานนี้ไม่ค่อยภาคภูมิใจเท่าไหร่นะครับ เพราะไประเบิดกลางอากาศ เดี๋ยวเราจะมาสร้างอีกทีดีครับ แต่คราวนี้จะเป็นสร้างแบบรวดเร็วครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง โอ้ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด โอเค ชนวน ไม้ขีด แล้วก็ชนวน แล้วก็ น้ำ โอเค จากนั้นก็เป็น ที เอ็น ที แล้วก็ปุ่ม ท่านผู้ชมจะเรียงยังไงก็ได้นะครับ เฮ้ย ไป ลงไป หมูว่า เอาละ กดเลย ตึ๊ด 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 น้ำไหลแรงมาก โอ้โห กระเด็นไปนู่นแล้ว โอ้ย ไม่น่าเชื่อ เอาละครับ เราจะมาลองยิงอีกครั้งหนึ่ง น้ำไหลแรงเกินไปไหมเนี่ย ก็ โอ้ย ไหลไปกองที่เดียวกันแล้ว ไปแล้ว สุดยอดมากครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ